เวลา อามาเจอโยมแม่ ไม่รู้จะบอกธรรมะ เข้าทางไหนโยมแม่ โยมแม่ก็ จะบอกเรื่องสติปัฏฐานเธอก็ไม่รู้ เธอก็ไม่รู้ แต่ให้สวดมนต์ตอนนี้ก็เริ่มลืม เพราะหูก็ไม่ค่อยดีต้องใส่เครื่องช่วยฟังก็ค่อยๆบอก บอกเธอก็จำไม่ได้ จำได้ก็หลุดจำได้ก็หลุด เนี่ย วันนี้มาไปประชุมคณะสงฆ์ ไปนั่งใกล้กันกับพระ มาก็บอกว่านี่พระที่นั่งด้วยกันเนี่ยป่วย หลายองค์ ป่วยขนาบข้างเนี่ยเนี่ย ป่วยกันทั้งนั้นอายุรุ่นเดียวกัน หกสิบขึ้น เป็นเบาหวานความดัน อีกองค์นึงบอกว่าผมไม่ป่วยแต่ แต่ว่าความจำเริ่มจะเลอะเลือน ดูสิเนี่ย นี่นี่นักบวชนะ มาก็บอกว่า ท่านภารกิจข้างนอกวาง แล้วก็เร่งขวนขวายฝึกอานาปานสติให้ทันนะ ฝึกให้ทัน เพราะอานาปานสติเนี่ยเป็นเป็นเป็นฐานที่มั่นที่จะทำให้สติสัมปชัญญะฟื้นกลับมา ถ้าสติสัมปชัญญะฟื้นกลับมาไม่ได้ มาก็เลยยกตัวอย่างว่าหลวงพ่อใหญ่ ที่เรียกหลวงพ่อใหญ่ ท่านท่านบอกว่าท่านเอ๋ย ตอนนี้เวลาผมกำหนดอานาปานะกำหนดได้นิดเดียวก็หลุดนิดเดียวก็หลุดซึ่งแต่ก่อนไม่เป็นแบบนี้ แต่พออาการทางสมองมา โรค อายุตั้งเก้าสิบสี่แล้ว ท่านบอกว่านั่งกำหนดหลุดกำหนดก็หลุด เออเป็นเนี่ยผมจำคำพูดท่านได้ที่ท่านเคยบอกว่า เอ่อถ้าฝึกอานาปานสติไม่ติดต่อ จะเป็นอัลไซเมอร์ ถ้าความเครียดมาแทรกเยอะๆๆๆแต่ถ้าใครสามารถฝึกสติเชิงลึกตรงนี้ได้จะไม่เป็นอัลไซเมอร์ เมตตาพรหมวิหารเป็นต้น ท่านบอกว่าเออจริงเขางั้นตอนเนี้ย ผมนั่งแป๊บเดียวผมลืมแล้วหลุดหลุดเป็นระยะระยะ เนี่ยแน่นอนเป็นอย่างนั้นใครใครเป็นหรือยัง เวลากำหนดสติปุ๊บแล้วมันหลุด ห้านาทีหกนาทีตั้งหลักได้ลืมบางทีนั่งอยู่เนี่ยลืมเป็นระยะระยะเป็นหรือยัง ยังไม่เป็นใช่ไหม อย่าให้เป็น รักษา รักษาชีวิตรักษาสติสัมปชัญญะไว้ รักษาสติสัมปชัญญะไว้ ต้องรักษาขนาดในวันหนึ่งเนี่ย วันหนึ่งเนี่ย ต้องอย่างต่ำนะ สองชั่วโมง ไอ้ฝึกฝึกเนี่ยฝึกอานาปานสติอย่างต่ำเลยนะสองชั่วโมง จริงๆเนี่ยถ้าให้เต็มสูตรจริงๆวันละสองบัลลังก์ เช้าชั่วโมงครึ่ง ตอนเย็นชั่วโมงครึ่งเนี่ยรักษาเนี่ยอยู่ได้ รักษาแบบนี้ สติสัมปชัญญะจะแข็งแรงได้ตลอด แต่ถ้าไม่รักษาไว้เดี๋ยวหลุดเลย เพราะเรา เรายังถูกกิเลสมันมันจะฟื้นขึ้นมาโจมตี ตอนที่ฝึกได้เนี่ยกิเลสมันดูเหมือนไม่ค่อยมีบทบาท มันก็ ถ้าเราประมาทเราไม่เร่งขวนขวายพิชิตมันยังไม่ถอนรากมันไง นะเข้านะเข้าเมื่อ มันเหมือนว่า เหมือนกำแพงเมืองอ่ะ เรามีกำแพงเมืองกั้นไว้ เราก็สบายใจ ปิดประตู ใช่ไหม แล้วปิดประตูคอยป้องกันเล็กน้อยเนี่ย แต่ไอ้โจไอ้ผู้ร้ายทั้งหลายโจรทั้งหลายมันก็ล้อมอยู่นั่นแหละ แต่เราถือว่าเรามีกำแพงดีก็คือกลุ่มสมาธิดีกลุ่มสติดี กลุ่มความเพียรดีเนี่ยเพราะมีกำแพงล้อมอยู่ ก็เลยกิเลสก็เข้ามาโจมตีกระแสชีวิตหรือเมืองนั้นไม่ได้นครนั้นไม่ได้ แต่ ด้วยความที่เราไม่เปิดประตูเข้าไปจัดการกิเลสเออจัดการผู้ร้ายอ่ะ ให้มันให้มันให้มันหมดกำลังแล้วมันตายไปเนี่ย เพราะเราถือว่าเรามีกำแพงกันเนี่ยวันใดวันหนึ่งขึ้นมาปุ๊บ ผู้ร้ายมันก็ หาหนทางในสุดจริงมันพังกำแพงนั้นได้ มันก็มาฆ่า ฉะนั้นสติ สติปัฏฐานเนี่ยที่ยังเป็นโลกิยสติอยู่เนี่ยโลกิยสมาธิโลกิยปัญญาจะโดนกิเลสฆ่า เมื่อกำแพงพัง เมื่อกำแพงพังมันจะตามมาลุกฆ่าแล้วก็ดึงหมู่สัตว์ให้จมอยู่ในสังสารวัฏ แล้วเราถูกอย่างเงี้ยเราแพ้มา ในทุกอัตภาพเป็นไปแบบนี้ บางคนเนี่ยแพ้ในอัตภาพนี้แหละตอนนี้ยังโอเคอยู่ตอนฟังธรรมะแสดงธรรมะ ฟังธรรมะอยู่ แต่พอวันดีวันใดวันหนึ่งเราก็อยู่แค่นี้โอเคเราเนี่ยไหมได้ฟังธรรมได้ศึกษาธรรมได้ปฏิบัติธรรมโอเคแล้ว แต่เราไม่จัดการ ไม่ไปจัดการกิเลสให้ราบคาบ พอวันดีคืนดีไอ้ตัวสมาธิพัง สติหลุดลุ่ยความเพียรสุด ปัญญาหมด กิเลสก็ครอบงำกระแสชีวิตนี้กลายเป็นคนหลง กลายเป็นคนหลง ก่อนตาย ทีนี้หลงก่อนตายนิมิตเป็นยังไงโดยส่วนใหญ่ ก็ กรรมอารมณ์กรรมนิมิตคตินิมิตโดยมากก็ไม่ดี ก็ดึงลงสู่ อบายทุกขติวินิบาตนรกไป นี่เป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นปัญหา ปัญหาพวกเรา ไม่ต่างกัน ไม่ต่างกัน แต่ถ้าคนฝึกดี นะ ฝึกดีแม้ยังชนะกิเลสไม่ได้แต่แม้บั้นปลายสุดท้าย บั้นปลายสุดท้ายเหมือนท่านพายะทารุจริยะเป็นต้นปุกุสาติเป็นต้นสังเกตดูนะ กลุ่มบุคคลเหล่านี้ พระสารีบุตรพระโมคคัลลานะพระอานนท์ทั้งหลายเหล่านี้ท่านยังไม่ชนะกิเลสกันนะเมื่อชาติที่แล้วเนี่ย ท่านเหล่านี้ไม่ได้ชนะหรอกแต่ว่าท่าน ท่านยันพื้นที่ได้ แล้วตายใช่ไหม พอตายเสร็จปุ๊บท่านก็ได้มาเกิดเป็นมนุษย์ เพราะพระพุทธเจ้ากันเป็นแถวเลยตั้งแต่นะอัญญาโกณฑัญญาวปะพัทยามหานามาอัสสชิ โอ้อีกเยอะมาก ในบรรดาพุทธบริษัททั้งหลายภิกษุภิกษุณีบาสกบาสิกาเนี่ยบุคคลเหล่านี้ เขามาเกิดเป็นมนุษย์แล้วทันพระพุทธเจ้าแล้วก็พากันได้ประโยชน์เต็มที่เพราะเขาฝึกตนเองเต็มที่สามารถทันพระพุทธเจ้าในฐานะเป็นมนุษย์เป็นต้นได้ หรือบางคนทันพระเจ้าในฐานะเป็นเทวดาทันพระเจ้าในฐานะเป็นพรหม เออได้ประโยชน์กันเยอะแยะหมดเลยนับไม่ถ้วนหาประมาณไม่ได้ แต่ไม่มีเรา ไม่มีพวกเราอยู่ แต่ตอนนี้พวกเรา พวกเรามีบุญนะ ที่เราเกิดทันศาสนาของพระชินเจ้าและตอนนี้เราทัน เราก็เลยมีโอกาส มีโอกาสได้ฟังมีโอกาสได้ ได้ได้ฝึกฝนได้พัฒนากัน เนี่ยตรงนี้เป็นเรื่อง เป็นเรื่องใหญ่ นะเป็นเรื่องใหญ่ แล้วเราลองคิดดูดิในยุคในปัจจุบันเนี่ย สิ่งเร้าเต็มไปหมด เนี่ยฟังธรรมเดี๋ยวนี้ปุ๊บแป๊บเดียวกิเลสเกิดเลยนะพวกเราหลายๆท่านเนี่ย พอมีสิ่งยั่วยุปุ๊บเนี่ยหลุดเลยนะ เช่นเห็นอะไรไม่ดีปุ๊บมันหลุดไปทันทีแล้ว แล้วโอ้โหเรา แล้วและอยู่ในมือถือท่านทั้งหลายนั่นแหละ บาปอ่ะ ไอ้สิ่งตัวล่อทั้งหลายอ่ะ แปลว่ามันพร้อมที่มันจะ เล่นงานท่านเมื่อไหร่ก็ได้เพราะ ท่านไปเปิดท่านไปเปิดประตูรับมันเอง รับปุ๊บโลภะก็มาบ้างโทสะก็มาบ้างโมหะก็มาบ้างใช่ไหมแล้วก็หลุดลุ่ยไปอย่างเงี้ย นี่เป็นแบบนี้ มันวิ่งชนประตูบ้านแล้ว วิ่งชนแล้ว งั้นถ้าไม่แข็งแรงทางด้านการฝึกตรงนี้เราก็รับเต็มๆรับเต็มๆแล้วก็เนี่ยเหมือน จ้าละหวั่นกันเป็นแถวในโลกใบนี้ไฟคือราคะไฟคือโทสะไฟคือโมหะ เผากัน จ้าละหวั่น เดือดร้อนกัน อันนี้เป็น เป็นปัญหานะทีนี้เอาต่อ เห็น เห็นคนทำกายทุจริตวจีทุจริตมโนทุจริต เราจะทำยังไงเนี่ย สันเลขธรรมบอกว่าคนเหล่าอื่นเป็นผู้เบียดเบียนเราจะไม่เบียดเบียน เห็นเขาฆ่าเราจะไม่ฆ่า เห็นเขารักเราจะไม่รักใช่ไหมก็ตั้งกันอย่างเงี้ย แต่พอตั้งไปแล้วเอ๊ะไม่แข็งแรงเคยเป็นไหม ตั้งแล้วไม่แข็งแรงพอไปเจอขึ้นมา โอ้ เผาลนเลย วันนี้มาก็ไปนั่ง แล้วไปเจอ ว่าโอ้ถ้าอยู่อย่างเงี้ยไม่เกิน ไม่เกินห้าวันบาปเกิดอีกเยอะ นี่นี่ขนาดนักบวชนะ เมื่อเพราะมันเป็นเรื่อง ปัญหา สังคมทั้งนั้น ปัญหาสังคมปัญหาสภาพสิ่งแวดล้อมปัญหาเรื่องการปกครองปัญหาโอ้เยอะแยะหมด เป็นปัญหาหมดเลย แล้วแล้วสภาพจิตที่เราฝึกไม่ดีเนี่ยมันจะทนได้ยังไง เมื่อไปเสพคุณเหล่านี้แป๊บแป๊บแป๊บเดียวกันนั้นก็โดนกิเลสเผาอย่างนี้เป็นต้น เนี่ยมาเลยพูดไปเยอะเลยมีใครอยากถามเลยไหมเนี่ย